เดี๋ยวมารีวิวแบบเจาะลึกกันเลยนะครับ ว่า คันนี้ทำอะไรไปบ้าง นะครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยนะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนราวให้ใหม่สามราว นะครับสองราวเดิมมีปัญหา นะครับแล้วก็ได้บูตตันชุดบูตตันนะครับ นิ้วสปริง ปากคอเลสนะครับ <coughs> มีให้ครบ นะครับปากคอเลสใหม่ ปากเลสปูนะครับ บล็อกพื้นเก่าออกนะครับ คอสปริงมีให้นะครับเกลียวดันก็สูตรของทางร้านเลยนะครับคล่องแน่นอนสเตอร์เต็มร่องโซ่ลำเลียงใหม่นะครับ ครบชุด ชุดลูกปืนนะครับปืนคอ เช็คเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไฮดรอลิกใหม่ เกียร์ปั๊ม ผ่าเช็คใหม่นะครับห้องเกียร์ นะครับ เกียร์กับปั๊มเช็คใหม่เรียบร้อยซีลปากกระบอกนะครับปากกระบอกยกคอเปลี่ยนให้แล้ว นะครับ ลูกปืนพัดลมซ้ายขวา นะครับเช็คใหม่หมดแล้วนะครับ ขาลูกรอกกลึงพอกใหม่จับศูนย์นะครับให้สายพานมันตรง นะครับลูกรอกตัวนี้เปลี่ยนใหม่ นะครับชุดลูกรอกตัวเดิน นะครับเปลี่ยนแก้ไขใหม่นะครับจับศูนย์ใหม่ นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปใช้แล้วขาลูกรอกจะเอียงเสียศูนย์ ครับสกรูลำเลียงคันนี้ใหม่สองเส้นนะครับสกรูลำเลียงเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ นะครับพาใส่ ฝาปิดรางสกรูแบบสแตนเลสนะครับ ทั้งสกรูหนึ่งและสกรูสอง ตูดซิ่งนะครับยิงฟางลงร่องกลาง นะครับสแตนเลสหนา หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับลูกนวด ของทางอู่นะครับ เดี๋ยวจะ <coughs> ครับชุดนี้ก็พ่นเก็บงานใหม่หมดเลยนะครับ สังเกตได้เลยว่า ความสวยความเนียนนะครับ ฝาครอบต่างๆเหล่านี้ นะครับชุดนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เปิดฝาตู้หน่อย ประแจเบอร์สิบเจ็ดมา ไล่ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับชุดนี้ชุบซิงค์ใหม่โครงหลังคาเก็บงานชุบซิงค์ใหม่ น็อตต่างๆนะครับ เช็คเก็บรายละเอียดใหม่หมดเลยนะครับ ไปวะไปวะ อ๋อบอกโอเค ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับฝาวงเดือน นะครับ คันนี้นะครับเก็บงาน รถทุกคันนะครับจะเก็บงานแบบนี้นะครับ ทุกๆคันนะครับทุกๆรายละเอียด นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ <coughs> ที่เห็นสีเมจิกมาร์คหัวน็อตนะครับเพื่อตรวจสอบ ความละเอียดน็อตทุกตัวความถูกต้องทุกตัวนะครับ มีการเช็คซ้ำ นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ นะครับ ว่าเราทำรถเรียบร้อยไหมช่างประกอบเรียบร้อยหรือไม่ นะครับ ทุกๆจุดทุกๆรายละเอียด ที่จำฮอนจะไม่ปล่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คต้องมีเมจิกมาร์คจำฮอนตรวจสอบ ขั้นตอนพวกนี้เองนะครับ มาชมกันนะครับ คอทางเข้า เห็นเลยนะครับเป็นสแตนเลสใหม่ สองข้างกันสึกฝาวงเดือน ชิ้นหน้าเปลี่ยนใหม่ชิ้นข้างใหม่สามชิ้นนะครับวงเดือนสแตนเลสใหม่สามชิ้น ลูกนวด ลูกนวดใหม่ทั้งลูกนะครับ เบิกมาให้เลยนะครับกับจานนะครับจานหน้าคันนี้ นะครับ เอ่อเช็คเกียร์ลูกนวดแล้วนะครับ จานหน้าแล้วก็ชิ้นจานหลังเปลี่ยนใหม่ ก็อันนี้เป็น ราวลูกนวดสูตรของทางร้านเรานะครับสูตรของทางอู่จำมะฮ้อนนะครับ สังเกตเลยว่า จะมีการไขว้หนามนะครับ ตู้เบาแน่นอนคล่องแน่นอนครับข้าวไหลลื่นแน่นอนนะครับเพราะว่า สังเกตนะครับ การเยื้องจะเป็นองศาเกลียวนะครับ จะเป็นองศาเกลียว นะครับเหมือนเราปอกสับปะรดนะครับ จะถูกไล่องศาใหม่ นะครับ อย่างอื่นนะครับครบเต็มระบบแน่นอนทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพต่างๆเหล่านี้นะครับที่จำมะฮ้อน จะพยายามใส่ รายละเอียดนะครับให้ลูกค้าได้รถ มือสองที่มีคุณภาพไปใช้งานนะครับ คันนี้นะครับรถลูกค้าส่งมาบิว ค่าบิวคันนี้ตกที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ครับไอ้นี้เราลูกนวดนะครับเพิ่มอีกลูกค้าเพิ่มอีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะราวนะครับไม่รวมลูกนวดนะครับ ขออนุญาตเก็บภาพไว้นิดนึง เดี๋ยวมาชมข้างล่างกันต่อนะครับ ก่อนที่จะค่ำ ผมปิดฝาคืน <coughs> นะครับ ขาลูกรอกนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ขา ฐานตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ จะไล่มาชมช่วงล่างนะครับคันนี้โรลเลอร์เปลี่ยนใหม่ให้เยอะเลยนะครับแปดเก้าลูก พา บูทสามตัวนะครับ พาเปลี่ยนเพลาขับหนึ่งข้าง นะครับขาเกียร์เช็คปั๊มเรียบร้อยเช็คล้อนำเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงล่างลูกค้ามีหน้าที่ นะครับอัดจระบี อัดจระบี โรงงานนะครับเช็คจระบีก็พอนะครับ ช่วงล่างสกีใหม่สี่ตัว นะครับสกีใหม่พร้อมน็อตสกีใหม่ ทุกตัวนะครับ เฟืองขับตีนตะขาบใหม่ นะครับรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ที่อู่มีให้นะครับ ตะแกรงนวดนะครับใหม่หนึ่งชิ้น ซีลตะแกรงใหม่หมด นะครับเช็คลูกปืนตะแกรงคู่หน้า ลูกปืนคันโยกท้ายตะแกรงนะครับ คันโยกลูกเบี้ยวตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลย นะครับ ส่วนเหล่านี้ก็ส่งร้านนะครับยิงสายน้ำเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อให้รถดูใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ หรือท่านที่สนใจรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ บิวนะครับ สั่งบิวได้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทสภาพจะได้อย่างนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเช็ค ก็คือเช็คแบบละเอียดลึกเข้าไปเลยนะครับในทุกๆระบบการทำงาน ทุกๆจุดนะครับ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ